สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้วันนี้มาเช็คพลังงานไพ่ป๊อกกันหน่อยค่ะเพราะว่าพลังงานของไพ่ป๊อกมักจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันและฉับพลันนะคะวันนี้เลยมาเปิดให้3ใบมาดูดวงการเงินของคุณในวันนี้กันว่าจะเป็นเช่นไรนะพี่หมอจะเลือกให้3ใบนะคะพี่หมอก็ไม่รู้ว่าพลังงานของไพ่จะออกอะไรนะคะมาดูกันเลยค่ะปึ๊บพลังงานของไพ่ดวงการเงินของคุณในวันนี้มาลุ้นพร้อมๆกันนะคะปึ๊บ ว้าวไพ่ออกแบบนี้ค่ะ ไพ่ใบนี้เลยนะคะ6แปลว่าคุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้สำเร็จ ไพ่ เอทความสำเร็จแปลว่าความสำเร็จค่ะฝ่าฟันทุกอุปสรรคจะผ่านไปได้แล้วก็ไพ่ควีนขึ้นใครขอพรจากองค์พระแม่ลักษมีจะมีเรื่องราวมีสิ่งดีๆเข้ามาสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะในวันนี้นะคะแล้วก็การเงินของคุณนะคะเขาบอกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนอยู่นะคะแล้วก็ตกลงเจรจาเรื่องการเงินวันนี้บอกเลยสำเร็จแก้ไขปัญหาได้สำเร็จมีโชคมีลาภจากสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะใครวันนี้อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงขอพรจากองค์พระแม่ลักษมีหรือเสี่ยงโชคจากผู้หญิงผิวขาวนะคะท้วมนิดนึงนะคะจะให้โชคสำหรับคุณนะคะใครเข้ามาแล้วผ่านมาเห็นพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ได้คุณโชคดีค่ะ